Eminem และ Michael Jackson เป็นสองศิลปินที่มีอิทธิพลมากที่สุดในวงการดนตรี แม้ว่าพวกเขาทั้งคู่จะมาจากแนวเพลงที่แตกต่างกันนะครับ แต่ทั้งสองก็มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมทางด้านดนตรีอย่างมาก Eminem เป็นแรปเปอร์จากเมืองดีทรอยต์ที่โด่งดังอย่างมากในช่วงยุคปลาย เก้าสิบ จนถึงช่วงยุคปี สองพัน ด้วยเนื้อหาการแรปที่มันดุดันและตรงไปตรงมา เขามักจะล้อเลียน สังคม และบุคคลที่มีชื่อเสียงกระทั่งแม่ตัวเอง Eminem ก็เคยด่ามาแล้วนะครับ จนเกิดการฟ้องร้องกันระหว่างแม่ลูกคู่นี้ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปดูในช่องของเราได้เลยนะครับ ในขณะที่ Michael Jackson หรือว่า เอ็ม เจ หรือฉายาที่ทุกคนรู้จักเขาในชื่อ King of Pop หรือราชาเพลงป๊อป เขาเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ตั้งแต่ยังเด็กแล้วมีเพลงที่สร้างตำนานมากมายจนทุกคนทั่วโลกจดจำได้ ไม่ว่าจะเป็นเพลง Thriller หรือเพลง Billie Jean ในช่วงยุคต้นปี สองพัน ไมเคิลแจ็คสันต้องเผชิญหน้ากับข้อกล่าวหากับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับเด็ก มันกลายเป็นประเด็นข่าวใหญ่โตและส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของไมเคิลแจ็คสันอย่างมากนะครับ แม้ว่ามันจะไม่มีการพิสูจน์ว่าตัวไมเคิลแจ็คสันมีความผิดจริง แต่ประเด็นนี้ไมเคิลแจ็คสันก็มักจะถูกยกขึ้นมาโจมตีเขาอย่างต่อเนื่อง แม้กระทั่งตัว Eminem เองก็ยังใช้โอกาสนี้ในการทำเพลง ซึ่งเป็นการล้อเลียนไปยังตัวของไมเคิลแจ็คสันโดยเฉพาะในเพลง Just Lose It ที่ปล่อยออกมาในปี สองพันสี่ เพลงนี้ของ Eminem มันเป็นชนวนสำคัญที่มันทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่าง Eminem แล้วก็ตัวของไมเคิลแจ็คสัน สองศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ของวงการเพลง ในเพลงนี้นะครับมีการล้อเลียนภาพลักษณ์ของไมเคิลแจ็คสันทั้งเรื่องการศัลยกรรมบนใบหน้า การใช้จมูกปลอม และเหตุการณ์ข้อกล่าวหากับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับเด็กที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น เมื่อมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ของ Eminem ถูกปล่อยออกมาตัวของไมเคิลแจ็คสันและทีมงานของเขาก็ไม่พอใจอย่างมาก มีการขอร้องให้กับสถานีโทรทัศน์หลายแห่ง ยุติการออกอากาศมิวสิกวิดีโอนี้นะครับ ซึ่งมันทำลายภาพลักษณ์ของเขาอย่างมาก นอกจากความขัดแย้งกันที่มันเกิดขึ้นในเพลง Just Lose It มันยังมีอีกหนึ่งกรณีที่มันเริ่มขึ้น โดย Eminem ได้มีการล้อเลียนพฤติกรรมของไมเคิลแจ็คสันที่ขณะนั้นนะครับ ตัวของไมเคิลแจ็คสันเคยเอาลูกชายของตัวเอง ขณะที่ยังเด็กจับห้อยตัวออกมาภายนอกของโรงแรมถ้าใครที่มีอายุสักหน่อยนะครับ น่าจะเคยเห็นข่าวนี้มาบ้าง มันเป็นข่าวใหญ่โตมากนะครับในช่วงเวลานั้น โดยที่ Eminem ได้ใช้ตุ๊กตาเด็กปลอม และสวมหน้ากากเพื่อล้อเลียนไมเคิลแจ็คสันกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่มันเกิดขึ้น ส่วนทางด้านไมเคิลแจ็คสันก็ตอบโต้กับ Eminem โดยการซื้อแคตตาล็อกเพลงของเขา ซึ่งเป็นมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ถือว่าเป็นการเอาคืนที่เจ็บแสบอย่างมาก กลายเป็นว่าตัวของไมเคิลแจ็คสันได้กลายมาเป็นเจ้าของร่วมในเพลงของ Eminem ทุกครั้งที่ Eminem ร้องเพลงไมเคิลแจ็คสันก็จะได้เงินส่วนแบ่งในตรงนั้นด้วย โดยเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่าง King of Rap และ King of Pop ทั้งสองคนนี้จะเป็นยังไงนั้น วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงดราม่าครั้งนี้ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ ความขัดแย้งระหว่าง Eminem แล้วก็ Michael Jackson เริ่มต้นขึ้นจากความแตกต่างของแนวเพลงของทั้งสองคน ทางด้านของ Eminem มีชื่อเสียงทางด้านการแรปที่วิพากษ์วิจารณ์บุคคลต่างๆ อย่างตรงไปตรงมา อย่างเช่นกรณีที่เขาแต่งเพลง diss แม่ตัวเอง จนสร้างชื่อเสียงให้กับเขาได้ แต่ในขณะเดียวกันทางด้านไมเคิลแจ็คสันกลับเป็นศิลปินที่มีภาพลักษณ์ในการเป็นขวัญใจมหาชน วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันสอง ตัวของไมเคิลแจ็คสันได้ทำเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยต้องจดจำแล้วก็ช็อกกับการกระทำของเขาครับ เมื่อไมเคิลแจ็คสันตัดสินใจเอาลูกชายของตัวเองวัย เก้า เดือนที่มีชื่อว่าพินที่แปลว่าเจ้าชาย เขาได้เอาลูกของเขาออกมาไว้ตรงเหนือระเบียง ทำให้คนที่เห็นเหตุการณ์นั้นตกใจอย่างมากกับการกระทำของไมเคิลแจ็คสันว่าทำไมถึงกล้าทำพฤติกรรมที่มันอาจจะอันตรายต่อลูกชายของเขา หลังจากการกระทำนี้นะครับไมเคิลแจ็คสันก็ถูกสังคมทัวร์ลงอย่างหนัก แต่ทางด้านตัวเขาเองเนี่ยก็ได้ออกมาพูดว่าเขาจับลูกชายของเขาเอาไว้อย่างแน่น เพราะอย่างนั้นไม่ต้องเป็นห่วง และที่เขาทำอย่างนั้นก็เพื่อจะให้แฟนๆของเขาเนี่ยได้มองเห็นลูกชายของเขานั่นเอง แต่ถึงจะออกมาพูดอย่างนี้นะครับ สังคมบางส่วนก็ไม่ได้เชื่อถึงการกระทำของไมเคิลแจ็คสัน และมีการตั้งข้อสงสัยว่าเขาอาจจะเมายาอยู่หรือเปล่า หลายเดือนถัดมานะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันสาม ขณะนั้น Eminem กำลังออกทัวร์คอนเสิร์ต ขณะอยู่ที่ประเทศสกอตแลนด์ เมื่อเหล่าแฟนคลับต่างมารอ Eminem ที่โรงแรม ทางด้านตัวของ Eminem ในขณะนั้นไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาได้ทำเหตุการณ์เดียวกันกับไมเคิลแจ็คสันทำ นั่นก็คือ Eminem ใช้ตุ๊กตาเด็กปลอม โยนขึ้นไปในอากาศ และสวมหน้ากากแบบที่ไมเคิลแจ็คสันใส่ เขาล้อเลียนพฤติกรรมของไมเคิลแจ็คสันต่อหน้าเหล่าแฟนๆที่อยู่ข้างล่างโรงแรม เหตุการณ์นี้นะครับมันโด่งดังอย่างมาก จนไปเข้าหูของไมเคิลแจ็คสัน และทางด้านไมเคิลแจ็คสันเองก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้ หรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการกระทำนี้ของ Eminem ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่านิสัยของไมเคิลแจ็คสันออกจะเป็นคนที่รักสงบครับ ไม่ค่อยอยากมีเรื่องกับใคร ทางด้านตัว Eminem เอง เมื่อรู้ว่าไมเคิลแจ็คสันไม่ออกมาตอบโต้ เขาจึงเริ่มเพิ่มระดับความขัดแย้งเข้าไปมากยิ่งขึ้น ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันสาม ตัวของไมเคิลแจ็คสันนะครับกลับมามีข่าวฉาวอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากไมเคิลแจ็คสันมีข่าวว่าตัวของเขามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับเด็ก จนเกิดเป็นคดีความใหญ่โต ทำให้เขาต้องสู้ในคดีนี้เป็นเวลากว่าหลายเดือน ส่วนทางด้าน Eminem ในขณะนั้นที่กำลังทำเพลงอยู่ในสตูดิโอ ซึ่งอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่ ห้า ของเขา วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันสี่ Eminem ได้ปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า Just Lose It ออกมาในอัลบั้ม และในวันที่ สาม ตุลาคม ปี สองพันสี่ ไม่กี่วันหลังจากนั้น Eminem ก็ได้ทำการปล่อยมิวสิกวิดีโออย่างเป็นทางการสำหรับเพลง Just Lose It และนี่เลยครับเป็นการจุดไฟเพิ่มของความขัดแย้งระหว่าง Eminem และ Michael Jackson อย่างเป็นทางการ ไม่ว่าจะเป็นการล้อเลียนจมูกของ Michael Jackson การแต่งตัวเป็น Michael Jackson พูดถึงคดีความที่มันเกิดขึ้น หลังจาก เอ็ม วี เพลงของ Eminem ได้ถูกปล่อยออกไป Michael Jackson รู้สึกไม่พอใจอย่างมากถึงการกระทำของ Eminem ทางด้านตัวของ Michael Jackson เขาได้ให้สัมภาษณ์และก็พูดถึงมิวสิกวิดีโอของ Eminem ว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติเขาเลย มันเป็นการล้อเล่นที่เกินไป เป็นการดูถูกเขาอย่างมาก แม้ว่าตัวของไมเคิลแจ็คสันจะชื่นชม Eminem ในฐานะศิลปิน แต่เขากลับรู้สึกว่าวิดีโอเพลงนี้มันกลับไม่เหมาะสม มันไม่ให้เกียรติเขา ครอบครัวของเขา และลูกๆของเขาเลย นอกจากนี้ทางด้านไมเคิลแจ็คสันยังมีการโทรไปหาสถานีโทรทัศน์ต่างๆ เพื่อให้ยุติการออกอากาศของมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ และทางด้านไมเคิลแจ็คสันยังมีแผนที่จะฟ้องร้อง Eminem เกี่ยวกับมิวสิกวิดีโอเพลง Just Lose It ที่มันทำลายชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของเขาอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นนะครับเมื่อเวลาผ่านไปไมเคิลแจ็คสันกลับไม่ได้ทำการฟ้องร้อง Eminem อย่างที่เขาตั้งใจไว้ ส่วนทางด้าน Eminem นะครับก็ได้ออกมายืนยันว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันคือศิลปะและมันเป็นส่วนหนึ่งของการแรปของเขา ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าเขาเองเป็นคนที่แรปอย่างตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม มีอะไรก็อยากจะแสดงออกมาให้มันตรงๆไปเลย เขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ได้มีการตั้งใจหรือมีเจตนาที่จะทำร้ายใครเป็นการส่วนตัว เขาแค่ต้องการสะท้อนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสังคมในช่วงเวลานั้นออกมาผ่านบทเพลง ถึงแม้ทางด้าน Eminem จะออกมาพูดอย่างนี้นะครับ และทางด้านไมเคิลแจ็คสันจะไม่ได้มีการฟ้องร้อง Eminem แต่ทางด้านแฟนคลับของไมเคิลแจ็คสันเอง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของ Eminem เพราะพวกเขามองว่านี่เป็นการไม่ให้เกียรติต่อศิลปินที่พวกเขารักอย่างมากเหล่าแฟนคลับของไมเคิลแจ็คสันมีการประท้วงในรายการของ เอ็ม ที วี เพื่อให้ลบมิวสิกวิดีโอเพลง Just Lose It ของ Eminem ออกจากแพลตฟอร์มของพวกเขาซะ แต่ Eminem ก็ไม่ได้แคร์ครับ หลังจากนั้นเพียงแค่หนึ่งวัน Eminem ก็ได้ปล่อยสตูดิโออัลบั้มชุดที่ ห้า ออกมา ท่ามกลางดราม่าระหว่างเขากับไมเคิลแจ็คสัน โดยมันก็มีบางส่วนนะครับที่มองว่าการกระทำของ Eminem มันน่าจะเป็นการโปรโมทเพลงซะมากกว่า หรืออย่างที่บ้านเราเรียกกันนะครับก็ประมาณว่าหาแสงเพื่อต้องการโปรโมทเพลงของตัวเอง และใช้โอกาสในขณะที่ไมเคิลแจ็คสันกำลังมีคดีความเพื่อเรียกความสนใจ ซึ่งมันก็ได้ผลอย่างมาก หลังจากนั้นไมเคิลแจ็คสันและก็ Eminem ต่างไม่ได้มีการสัมภาษณ์หรือมีการโจมตีกันไปมาอีกเลยนะครับ จนมาถึงปี สองพันห้า เกี่ยวกับคดีความของไมเคิลแจ็คสันที่มีการกล่าวหาว่าเขาทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับเด็ก ข้อกล่าวหานี้ก็ถูกยกฟ้องไป เนื่องจากไม่มีหลักฐานเพียงพอครับทำให้ไมเคิลแจ็คสันกลับมาเป็นผู้บริสุทธิ์ โดยที่ไม่มีคนคาดคิดเลยว่าตัวของไมเคิลแจ็คสันกำลังวางแผนที่จะเอาคืน Eminem อย่างเจ็บแสบเลยครับ หลังจากนั้นในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันเจ็ด ไมเคิลแจ็คสันก็ได้แก้แค้น Eminem โดยการที่บริษัทที่ไมเคิลแจ็คสันถือหุ้นใหญ่นะครับ ได้ทำการเข้าซื้อกิจการของ Famous Music ซึ่งเป็นบริษัทเพลงที่ถือลิขสิทธิ์เพลงของ Eminem อยู่ในนั้นครับ การที่บริษัทของไมเคิลแจ็คสันที่เขาถือหุ้นใหญ่เนี่ยเข้าซื้อบริษัทที่ถือลิขสิทธิ์เพลงของ Eminem เป็นมูลค่ามากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยคร่าวๆก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าล้านบาท มันทำให้ตัวไมเคิลแจ็คสันกลายเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงของ Eminem ภายในทันทีครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลง Without Me
Cause it feels so empty without me.
หรือเพลง The Real Slim Shady
I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just
ก็กลายเป็นลิขสิทธิ์เพลงของไมเคิลแจ็คสันภายในทันที การเอาคืนของไมเคิลแจ็คสันในครั้งนี้ ต้องถือได้ว่าเป็นเอาคืนที่มาเหนือเมฆอย่างมากครับ เพราะถึงแม้ไมเคิลแจ็คสันจะไม่ได้ถือลิขสิทธิ์เพลงของ Eminem ทั้งหมด แต่แค่เพลงส่วนหนึ่งมันก็ทำให้ตัว Eminem เองรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก คุณลองคิดดูนะครับ มีคนแต่งเพลงด่าคุณทำวิดีโอล้อเลียน แต่คุณเลือกที่จะไม่แต่งเพลง diss กลับ คุณกลับเลือกวิธีที่มันเหนือเมฆมากกว่านั้น ทุกครั้งที่ Eminem ร้องเพลง ทุกครั้งที่มีการเปิดเพลงของ Eminem การแสดงคอนเสิร์ตไมเคิลแจ็คสันก็จะได้ส่วนแบ่งจากลิขสิทธิ์เพลงเหล่านั้น ถึงแม้ว่าทางตัวของ Eminem จะไม่ได้ออกมาพูด ถึงเหตุการณ์ดังกล่าวที่ไมเคิลแจ็คสันได้ทำการซื้อลิขสิทธิ์บางส่วนของเพลงเขา แต่หลายๆคนก็มีการคาดเดาไว้ว่าการกระทำของไมเคิลแจ็คสันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการเอาคืน Eminem ครับ จากการกระทำของ Eminem ในเพลง Just Lose It ที่ถูกปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ และแม้ทางตัวของไมเคิลแจ็คสันก็ไม่ได้ออกมาพูดถึงเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเป็นการเอาคืน Eminem จริงหรือเปล่า แต่มันก็ทำให้แฟนๆอดคิดไม่ได้เลยว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันเป็นการเอาคืน Eminem อย่างแน่นอน หลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นทางของ Eminem เองและไมเคิลแจ็คสันต่างไม่ได้มีการออกมาตอบโต้ หรือมีการ diss กันผ่านบทเพลงอีกเลย จนกระทั่งในปี สองพันเก้า Eminem และไมเคิลแจ็คสันทั้งสองคนต่างกำลังเตรียมตัวกลับเข้าสู่วงการเพลงอีกครั้ง Eminem ปล่อยอัลบั้มใหม่ที่มีชื่อว่า Relapse และอัลบั้มนี้ของ Eminem มันประสบความสำเร็จอย่างมากครับ ส่วนทางด้านไมเคิลแจ็คสันเอง ตัวของเขาก็กำลังจัดแสดงคอนเสิร์ตที่กรุงลอนดอน โดยคอนเสิร์ตนั้นมีชื่อว่า This Is It ที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ แต่สุดท้ายคอนเสิร์ตในครั้งนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันเก้า นะครับ มันได้เกิดเหตุการณ์ช็อกคนทั้งโลก เมื่อ King of Pop หรือราชาเพลงป๊อป หรือที่เรารู้จักในนามไมเคิลแจ็คสันได้เสียชีวิตในวัย ห้าสิบ ปี ที่บ้านพักของเขาในมหานครลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยสาเหตุมาจากการใช้ยาเกินขนาด การจากไปของไมเคิลแจ็กสันมันทำให้แฟนคลับทั่วโลกนะครับต่างช็อกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มีการจับกุมแพทย์ส่วนตัวของไมเคิลแจ็กสันในขณะนั้น ว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการเสียชีวิตของราชาเพลงป๊อปผู้นี้ครับ สุดท้ายแล้วมีการสืบสวนถึงสาเหตุการเสียชีวิต ผลปรากฏว่าแพทย์ส่วนตัวของไมเคิลแจ็กสันได้ให้ยาเกินขนาดแก่ไมเคิลแจ็กสันจนทำให้เขาเสียชีวิตจากสภาวะหัวใจหยุดเต้นทำให้แพทย์ผู้นี้ถูกตั้งข้อหาฆ่าคนโดยไม่เจตนา และถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา สี่ ปีด้วยกัน โดยที่ปัจจุบันเขาได้รับการปล่อยตัวหลังจากรับโทษมาแล้ว สอง ปี หลังการเสียชีวิตของไมเคิลแจ็กสันนะครับ ทางด้าน Eminem เคยได้ให้สัมภาษณ์ว่าไมเคิลแจ็กสันเป็นหนึ่งในศิลปินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลและเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเขาอย่างมาก และหลังจากการเสียชีวิตของไมเคิลแจ็กสัน Eminem ก็ไม่เคยพูดถึงหรือมีการล้อเลียนไมเคิลแจ็กสันอีกเลย ไมเคิลแจ็กสันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของวงการดนตรี แม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปนานแล้วนะครับ แต่ว่าผลงานของเขาและชื่อเสียงของเขายังคงอยู่ในใจแฟนเพลงทั่วโลก ความขัดแย้งระหว่าง Eminem กับไมเคิลแจ็กสันเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวงการเพลง ว่าครั้งหนึ่งมันเคยมีความขัดแย้งระหว่าง King of Rap และ King of Pop สองศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ที่วงการเพลงเคยมีมา และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ก็อย่าลืมมาพูดคุยกัน ขอบคุณที่ทุกคนดูจนจบสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ